สวัสดีค่ะ พบกับ Luna จาก Perfect Homes อีกแล้วนะคะ วันนี้ Luna อยู่ที่ Riverside Condo ค่ะ จะพามาดูคอนโดแห่งนี้นะคะ ซึ่งมีขนาดทั้งหมด 146 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องกันเลยนะคะ ตรงนี้จะเริ่มจากห้องนั่งเล่นนะคะ อย่างที่เห็นมีพื้นที่การใช้สอยที่กว้างขวาง ทุกอย่างก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ตรงนี้จะเป็นห้องทานข้าวนะคะ แล้วเรายังมีมินิบาร์อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งสามารถนั่งเล่นจิบกาแฟหรือจิบเครื่องดื่มได้ค่ะ ถัดจากมินิบาร์นี่นะคะ เราก็จะมีห้องครัว ซึ่งถือว่าอุปกรณ์ครบครันมีทุกอย่าง มีตู้เย็น มีไมโครเวฟ มีเตาอบนะคะ แก๊ส แล้วก็เครื่องดูดควันด้วยค่ะ ถือว่าพื้นที่การใช้สอยมากพอทีเดียว ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ในห้องนอนแล้วค่ะ อย่างที่เห็นทุกอย่างได้ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม มีเตียงใหญ่นะคะ แล้วก็ดีไซน์ถือว่าเรียบง่ายแต่สวยงามเลยทีเดียวค่ะ อีกอย่างของห้องนี้นะคะ ก็คือมีระเบียงเล็กๆอยู่ตรงนี้ ซึ่งสามารถออกไปชมวิวของแม่น้ำปิงได้นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ อย่างที่เห็นห้องน้ำก็มีพื้นที่การใช้สอยที่กว้างขวาง ตรงนี้จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ ซึ่งสามารถเดินเข้าไปได้ แล้วก็ ดีไซน์ที่จะเห็นนี้ออกจะเป็น modern style ด้วยนะคะ โอเคค่ะ และคอนโดนี้นะคะ มีทั้งหมด 2 ห้องนอนด้วยกันนะคะ และอย่างที่เห็นข้างหลัง Luna ตอนนี้นะคะ ห้องนอนนี้ได้ถูกเปลี่ยนไปเป็นออฟฟิศ ซึ่งแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ อยากจะเก็บไว้เป็นออฟฟิศ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คอนโดนี้จะมีระเบียงทั้งหมด 2 ที่นะคะ เดี๋ยว Luna จะพาไปดูตัว ระเบียงใหญ่นี้นะคะ ซึ่งว้าวค่ะ สามารถเห็นแม่น้ำปิงได้นะคะ แล้วก็เห็นวิวเชียงใหม่ที่สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ธรรมชาติและยังเงียบสงบอีกด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้ชมคอนโดที่สวยแห่งนี้ไปแล้วนะคะ ยังไงสำหรับท่านใดที่มีคำถามกรุณาคอมเมนต์ข้างล่างหรือว่าคลิกตรงลิงก์ข้างล่างนี้เลยได้นะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe like แล้วก็แชร์วิดีโอนี้เจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ